สินค้าของศรียะลาบาติกเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลาย ก็มีตั้งแต่ผ้าชิ้นสำหรับตัดเสื้อบุรุษสตรี หรือจะเป็นในเรื่องของเสื้อเกี่ยวกับในเรื่องของแฟชั่น ผ้าคลุมไหล่ ผ้าไหมผืน พวกกระเป๋า แล้วก็ accessory ต่างๆ เป็น OTOP ห้า ดาวของจังหวัดยะลา ผ้าที่เราทำเนี่ยเราใช้คำว่าปะลางิง วัฒนธรรมที่คุณสวมใส่ เราออกแบบตั้งแต่การเขียนกราฟในเรื่องของลายผ้า ลวดลายผ้าก็เกิดจากการที่เราออกแบบเองแกะเอง แต่ว่าเรายังอิงในเรื่องของวัฒนธรรม ไม่ว่าลวดลายจากช่องลมบ้านเก่า เครื่องมือเครื่องใช้สมัยโบราณ หรือว่าการแต่งกายของคนในสมัยโบราณ ถ้าชอบในเรื่องของสินค้ามีความแตกต่าง แล้วก็มีมีความหลากหลายของรูปแบบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีธรรมชาติ หรือว่าสีเคมี ไม่ว่าจะเป็นงานเขียนมือบาติกเพ้นท์หรือว่าบาติกพิมพ์เนี่ยศรียะลาเนี่ยตอบโจทย์ได้หมดเลย
สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียด หรือสั่งซื้อผ่านทางเพจ Facebook ไลน์ ไอ ดี เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ได้เลย